เสร็จแล้วเรานำหอมแดงใส่กับน้ำซาวข้าวเลยครับ ก่อนที่เราจะนำไปใส่กับน้ำซาวข้าวนะครับ เราควรตำให้แหลกหรือขยำให้ละเอียดแบบนี้เลยครับ
เจอเข้าแล้วบำรุงพืชก็ได้ ไล่แมลงก็ดีทำครั้งเดียวใช้ได้ทั้งสวน สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำน้ำยาไล่แมลงศัตรูพืชบำรุงต้นพืชทำเพียงครั้งเดียวใช้ได้ทั้งสวน ต้นพืชแข็งแรงมาก เจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไว ไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนเลยครับ นี่เลยครับ ไล่แมลง หอมแดงมีกลิ่นฉุนมากนำหอมแดงมาตำหรือจะนำไปปั่นด้วยเครื่องปั่นอเนกประสงค์ให้หอมแดงแหลกเลยครับ เสร็จแล้วเรานำหอมแดง ใส่ลงในน้ำสาวข้าวเลยครับ น้ำสาวข้าวเมื่อเราเก็บได้ครบแล้ว เราก็นำไปบำรุงต้นพืชได้ครับ และนี่คือกล้วยสุกกล้วยเน่ากล้วยเสีย ถ้ากล้วยเป็นแบบนี้นะครับ เราอย่าไปทิ้งเด็ดขาด เรานำมาบำรุงต้นพืชได้ เพราะว่าในกล้วยจะมีวิตามินโปรตีน ซึ่งต้นพืชต้องการนั่นเองครับ เราขยำแบบนี้เลยครับ ขยำทั้งเปลือก เห็นไหมครับ กล้วยเน่า ใส่ลงไปรวมกับน้ำสาวข้าวเลยครับ แล้วนี่ครับผงชูรส ผงชูรสจะช่วยต้นพืชแข็งแรง เจริญเติบโตดี ใบเขียวขั้วเหนียว ติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ เราใส่ลงไปรวมกับน้ำสาวข้าวเลยครับ1 ช้อนโต๊ะก็พอครับ เครื่องดื่มชูกำลังทุกยี่ห้อจะมีวิตามินจำนวนมาก ซึ่งใช้บำรุงต้นพืชได้ดีมาก เร่งดอก เร่งผล และยังเร่งรากต้นพืชด้วยครับ ใช้เพียง1ฝาเท่านั้นครับ ลงไปรวมกับน้ำสาวข้าว และอย่างสุดท้ายที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ คือเปลือกไข่ครับ เปลือกไข่เราจะต้องนำไปตากแห้งก่อนนะครับ และทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำไปบำรุงต้นพืช ช่วยต้นพืชแข็งแรงมาก เพราะว่าในเปลือกไข่จะมีแคลเซียมสูงนั่นเองครับ ใส่ลงไปรวมกับน้ำสาวข้าวเลยครับ ก่อนที่เราจะนำไปใส่กับน้ำสาวข้าวนะครับ เราควรตำให้แหลกหรือขยำให้ละเอียดแบบนี้เลยครับ สูตรนี้ใช้ได้2วิธี ไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นไปที่ต้นพืช และการลดราดไปที่ต้นพืชนะครับ วิธีแรกผมจะมาแนะนำวิธีการฉีดพ่นไปที่ต้นพืช โดยการใส่ถังฉีดพ่นนะครับ เราจะใช้ส่วนผสมสูตรนี้นะครับ ประมาณ1ส่วนและน้ำอีก1ส่วนนะครับ เทใส่ถังฉีดพ่นกันเลยครับ โดยที่การกรอง ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับ เราจะต้องเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที สองส่วนนี้ใช้บำรุงต้นพืชได้ดีมาก และไล่มดแมลงศัตรูพืชก็ได้ครับ วิธีแรกโดยการฉีดพ่นไปที่ต้นพืชตอนช่วงเช้า และฉีดพ่นทุกๆ 7 วันนะครับ ช่วยต้นพืชแข็งแรงเจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไว และยังไล่มดแมลงที่ต้นพืชดีมากเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไร หรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากวิธีการบำรุงต้นพืช และไล่มดแมลงศัตรูพืชจากสูตรนี้ทำครั้งเดียวใช้ได้ทั้งสวนเลยครับ และวิธีที่ 2 เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่า โดยการใช้น้ำเปล่าประมาณ 5-10 ลิตร และใช้ส่วนผสมสูตรนี้เทลงไปรวมกันเลยครับ บำรุงต้นพืชก็ได้ ไล่มดแมลงก็ดี คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที วิธีการรดราดเพื่อเร่งดอกต้นพืช เราจะใช้วิธีการรดราดตอนช่วงเช้านะครับ ไปที่ต้นพืชหรือแปลงผักได้เลยครับ สูตรนี้ใช้บำรุงต้นพืชทำให้ต้นพืชติดดอกออกผลไวเลยครับ เร่งผลต้นพืชให้ต้นพืชติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ รดราดไปทุกวันก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่มีเวลา 2-3 วันรดราดไปที่ต้นพืชก็ดีมากเช่นกันเลยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับ สูตรนี้ใช้บำรุงต้นพืช ไล่มดแมลงศัตรูพืชได้ทั้งสวน โดยที่เราทำแค่ครั้งเดียวเลยครับ